หัวใจก็อุดตันที่หัวใจ แล้วก็ไขมันมาจากไหนคำถามเราต้องถามตัวเองก่อนไขมันมันเกิดขึ้นมาเองได้ไหมในร่างกายของเราเอาทุกคนตอบสิคะว่าไขมันที่ไปอุดที่สมองที่ไปอุดที่เส้นเลือดมันเกิดขึ้นเองได้ไหมอยู่ๆมันเกิดขึ้นเองได้ไหมโรคพวกนี้เอาช่วยตอบอาจารย์หน่อยฟังอาจารย์มาหลายวันแล้วมาช่วยตอบหน่อย
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
เออ แล้วแล้วไข
มันอยู่ที่ปากที่ท้อง
เออมันเป็นที่ปากที่ท้องที่ปากกินเข้า
ไม่ได้ครับอาจารย์
อะ
ไม่ได้
เกิดจากการกินครับกินกิน
ได้ค่ะ
เออ
ของมันมันครับ
เพราะฉะนั้นจะบายพาสกี่เส้นนะ
เพราะผมเป็นมา ผม
อ่าจะบายพาสกี่เส้นเห็นไหมคือเราแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนั้นคนที่เป็น
สามสามเส้นครับสามเส้น
บอลลูนนะเส้นเลือดหัวใจ
ถ้าใบพัดคือสามเส้นครับทำสามเส้น
เออตี ขนาดที่ตีบแตกนะท่านมาแก้ห้าอย่างที่อาจารย์สอน นะแล้วต่อไปนะมันจะไม่บายพาสเพิ่ม แล้วไอ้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 เส้นที่มันบางทีที่มีไขมันเกาะอยู่นะไขมันมันก็ลด แล้วมันจะไม่เพิ่มแล้วก็บอกไอ้เส้นที่เลือดตีบมันก็ไม่ตันต่อเลยมันไม่แตกไม่ตันต่อมันฟื้นได้ค่ะแต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มาปฏิบัติเหมือนอาจารย์นะคะ มันก็ไขมันเข้าไปตลอดทีนี้มันก็เต็มร่างกายอ่ะที่เขาเรียกกระโรคซ้ำอ่ะอัมพฤกษ์อัมพาตที่ซ้ำอ่ะคนที่ปฏิบัติตามอาจารย์ไม่ต้องกลัวซ้ำมันไม่ซ้ำนะแล้วมาใช้อันที่หกของเราไม่ซ้ำจะได้สบายใจได้เลยมันฟื้นฟูหมดแล้วค่ะแล้วนู่นอยู่ไปถึงร้อยยี่สิบปีไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องหวาดระแวงเลยเพราะเราจะให้เช็คสุขภาพ ข้อที่เจ็ดร้อยเช็คสุขภาพไปแล้วก็มามาดูเรื่องไขมันและพยากรณ์ได้เลยท่านจะไม่ซ้ำเลย นะเราเป็นหมอไง นะอาจารย์สอนให้พวกท่านเป็นหมอไงมันมาดูค่าต่างๆตั้งตรงตั้งไปเราดูหมดเลย แล้วเราพยากรณ์ได้เลยท่านจะไม่มีโอกาสซ้ำการที่จะซ้ำไขมันมันขึ้นระดับไหนมันพยากรณ์ได้หมดเลยมาดูค่าได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านถ้าเกิดว่าไปช่วยเขาช่วยจริง อย่าช่วยแต่บอกให้เขาใช้สเปรย์กัญชงกับนมอย่างเดียวถ้าไม่ไม่ควบคุมเรื่องอาหารมันไม่มีทางหรอกค่ะ มันยังเข้าไปสเปรย์กัญชงกับนมมันยังเอาไม่อยู่เพราะมันเข้าไปเยอะทางปาก เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเข้ามาฟังอาจารย์นะคะแล้วเชื่อไหมเขาจะไม่เกิดซ้ำสุขภาพเขาจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่ต้องไปบายพาส ไอ้บายพาสมันตันจนกระทั่งบายพาสอะเหวี่ยงเส้นทางแล้วมันตันมันตันจนกระทั่งมันมันมันบอลลูนไม่ได้แล้วอะมันสวนหัวใจไม่ได้แล้วมันหนักอะ เรื่องมันมีหลายเส้นอย่าให้เส้นที่เหลือมันโดนอีก อัมพฤกษ์อัมพาตก็เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่ปฏิบัติที่อาจารย์พูดมันอีกมันเข้าไปอีกไงแต่ถ้าเกิดเราตัดวงจรเอาสิ่งที่ดีเข้าไปมันจะเกิดซ้ำได้ไงเซลล์มันฟื้นใหม่หมดเลยค่ะ เขาต้องปฏิบัติข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้าแล้วก็ใช้ทั้งสเปรย์กัญชงใช้กับนมได้เลยแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าแบบต้องเคร่งครัดเลยนะคะแล้วสุขภาพเขาจะดีวันดีคืนเลย โอเคนะจ๊ะ
คุณครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ และไม่ต้องหวาดผวากับโรคเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกโรคหัวใจบอลลูนอยู่ถ้าเกิดมาฟังอาจารย์นะ ตัดให้มันหมดเยื่อใยไปเลย เอาเชิญสอบถามต่อได้เลยค่ะ มีอีกไหมคะ อาจารย์วิสุทธ์อยู่ในห้องหรือยังคะตอนนี้
ครับผม
อ่าเข้า
ครับอยู่ครับ
เดี๋ยวยังมีคำถามคำถามไหมไม่นั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้คุยเรื่องสารอินทรีย์เพราะเราจะปฏิรูปประเทศใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะฟื้นพลิกแผ่นดินหน่อยนะคะเอาใครจะถามอีกคำถามมีไหมก่อนที่ถึงอินทรีย์สารของอาจารย์วิสุทธ์ อ่ะถ้าเกิดไม่มีอาจารย์วิสุทธ์เชิญเลยเพราะตัวนี้มันเกี่ยวพันกับสุขภาพเชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมวิสุทธิ์ผลถาวรผู้เปิดโอกาสท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดรับรายสูงสุดท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดครับสามนาทีกับอินทรีย์สารล้านปีของไอเวิร์นจอบของเรานะครับ แน่นอนครับ จะดีไม่ดีอยู่ที่ผลครับเราให้ดูต้องพิสูจน์กันครับแต่ท่านไม่ต้องไปพิสูจน์มากครับใช้อย่างเดียวเพราะผมพิสูจน์มาเจ็ดแปดเดือนแล้วกับพืชเรียกว่าจะบอกว่าเป็นร้อยชนิดก็ได้นะครับทั้งที่ เรียกว่าเน้นๆและผ่านๆนะครับ อ่ะวันนี้จะให้ดูบางอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับบางทีท่านออกไป ช่วยคนอื่นแล้วเกิดปัญหานะครับอาจจะเกิดปัญหาได้เพราะว่า <coughs> เวลาไปใช้เนี่ยมันเหมือนกับเราแต่ละคนก็สภาพร่างกายแต่ละพื้นที่ก็สภาพอากาศสภาพอะไรที่ที่แตกต่างกันนะครับ แต่พอพอเราเอาอินทรีย์สารไปใช้เนี่ย บางที เหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าห้ามเด็กทารกอ่ะเออเหมือนถ้าเป็นอาหารเสริมบอกห้ามเด็กทารกมันจะเป็นกฎหมายห้ามไว้เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีพิษภัยหรอก แต่ว่ามันเป็นปัญหาของเด็กที่อ่อนไหวอาจเกิดปัญหาง่ายพืชก็ก็มีเหมือนกันครับพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับถ้า ใช้แล้วขาดน้ำเหมือนกับคอแห้งกินอาหารแล้วไม่กินน้ำ ให้อาหารพืชแล้วไม่มีน้ำให้กินมันก็อาจจะเกิดผลได้หรือว่ามีโรคอื่นรุมเร้าจนถึงเวลาของมันแล้วเอายังไงก็ไม่อยู่อะต้องจัดการ อย่างหนักอย่างเงี้ยแล้วเกิดก็อาจจะ มาโทษที่ อินทรีย์สารหรือโทษที่ ผลิตภัณฑ์ของให้ได้อ่ะอันนี้ที่เล่าให้ฟังก็ เป็นส่วนหนึ่งนะฮะจาก สายงานอื่นที่แจ้งมานะครับอันนี้เราเล่าข้อเท็จจริงก็ของเราจิตประภัสสรต้องบอกข้อเท็จจริงครับ ว่า เอาไปใช้แล้วเนี่ยกับฟักทองเนี่ยปรากฏว่ามันหงิก เออมันหงิกแต่เท่าที่ผมใช้มาเกือบทุกชนิดนะครับ มันไม่มีอะไรหงิกนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสาเหตุจากอะไร อ่าเพราะว่า บังเอิญฟักทองเนี่ยยังไม่เคยผมยังไม่เคยใช้กับตัวเองนะครับแต่ถ้าท่านอื่นใช้แล้วก็ ว่ากันอีกทีแต่อันนี้ผมก็เลยเริ่ม พิสูจน์นะครับเนื่องจากช่วงนี้ผมมาอยู่ที่ป่าพยอมที่แปลงที่ผม ทดลองตั้งแต่พฤศจิกานะครับ อันนี้ก็ปลูกมาอีกวันละสามวันใช่ไหมประมาณสามวัน ประมาณสามวัน พอพอครบสามวันเนี่ย ผมก็ลองเอาอินทรีย์สาร จริงๆเตรียมดินกับอินทรีย์สารไว้แล้วนะขั้นตอนคือเตรียมดินกับอินทรีย์สารหมายถึงว่า ฟื้นดินขึ้นมาแล้วราดด้วยอินทรีย์สารไว้แล้วแล้วก็แช่เมล็ด แล้วก็ปลูกลงไปพอสามวันเนี่ยผมทดลองดูครับแต่ยังไม่พ่นนะครับทดลอง ราดที่รอบโคนมันทุกต้นเลยครับทั้งแปลงเลยครับ ราดรอบโคนมันด้วยอินทรีย์สารนะครับละลายน้ำที่เหลือจากฉีดพ่นนั่นแหละ แล้วมาดูผลนะครับปรากฏว่าวันหนึ่งแล้วก็ไม่มีผลในทางเสียหายนะมันโตวันโตคืนขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวอีกสักเจ็ดหรือสิบวันเนี่ยผมจะพ่นเลยครับตอนต้นอ่อนๆเนี่ยดูว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้ามันไม่มีผลร้ายก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เกิดที่เขาเล่าให้ฟังว่าใช้อินทรีย์สารแล้วมีปัญหากับฟักทองนั้นก็อาจจะมีเหตุอื่นซึ่งเหตุอะไรนั้นเราก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ แต่ที่ที่ที่กำลังทำเนี่ยมันมีแต่ผลดีโตวันโตคืนนะครับ โตวันโตคืนอ่านี่อย่างจากนะครับ อ่าแต่จะให้ดูตรงนี้ครับ เอ่อที่ถ่ายภาพไปครับ เอ่อช่วงนี้ เอ่อผมกำลัง เอ่อตรวจสอบเนี่ยหรือพิสูจน์ชัด อีกรอบหนึ่งเป็นกรณีพิเศษนะครับ ในพืชผลที่ที่ผมได้ทดลองไว้ตั้งแต่ต้นนะครับนั่นคือมังคุด หลายท่านคงได้เห็นแล้วว่าถ้าเปรียบเทียบกับการ การใช้ปุ๋ย ในแปลงติดกันในในต้นไม้รุ่นเดียวกันมังคุดรุ่นเดียวกันปลูกด้วยคนคนเดียวกันแต่ ใช้ปุ๋ยเคมีกับไม่ใช้ปุ๋ยเลยมาใช้อินทรีย์สารของไอ้เนี่ย มันต่างกันเยอะอันนั้นเปรียบเทียบไปเห็นแล้วแต่วันนี้ที่เมื่อวานนี้ผมก็เลย เก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเฉพาะส่วนที่ใช้อินทรีย์สารว่า ในขณะที่มันใบอ่อนอย่างเนี้ย นะและช่วงนี้มันเริ่มมีผลบ้างแล้วก็ก็ไว้วางใจได้เพราะช่วงก่อน อาจมีปัญหาบ้างเนื่องจากว่ามันเครื่องปั๊มน้ำมันพังแล้วก็ไม่มีน้ำเป็นเป็นเดือนๆนะพูดง่ายนะซึ่งมังคุดมันต้องการน้ำมาก พอสมควรทีนี้มาดูว่าต้นแบบนี้ สักสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ย หลังจากฉีดพ่นแล้วเนี่ย มันจะมีผลเสียอะไรบ้างกับต้นไม้นะครับหรือหรือมันดีวันดีคืนนะครับ ก็ผมตรวจสอบทุกต้นครับสี่สิบกว่าต้นครับบันทึกภาพไว้หมดนะครับแต่ละต้นก็มีลักษณะอาการที่ต่างกันอย่างต้นนี้เห็นไหม แตกยอดจริงๆผมฉีดพ่นไว้เมื่อสักประมาณสิบห้าวันที่แล้วนะ มันก็ต้นที่มันแตกยอดก็แตกยอดนะครับ แต่ว่าเราจะเก็บข้อมูลตอนนี้ว่าบางต้นมียอดอ่อนบางต้นเป็นใบอ่อนแล้วเนี่ย อีกสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงมีอะไรที่เสียหายบ้างนะครับเราจะเก็บข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ อย่างต้นนี้ได้รับการช่วยเหลือจริงๆมันมันรอดยากเลยต้นนี้ โดนทั้งเพื่อนกลุ่มมัดคออะไรหมดแต่ช่วยแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เราจะให้มันโตแล้วครับจริงๆมันรุ่นเดียวกันหมดนะครับแต่เรียกว่า เเราไม่มีเครื่องมือพอนะครับบางทีมันก็ต้องปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติใครจะขี่ใครจะทับ อดอะไรก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราเริ่มเริ่มช่วยได้นะครับ ต้นนี้กับมันกันก็แต่ละต้นก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้เราใช้ให้แล้วนะครับแต่ว่าจะดูว่า สิบห้าวันต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้ ใบอ่อนเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มแก่ขึ้นนะครับเป็นระยะระยะนะครับนะ เราก็จะรู้หมดแล้วครับทีนี้ว่า เออถ้าลักษณะอย่างนี้ยังไม่ควรฉีดพ่นนะหรือหรือควรจะเอาเฉพาะโคนก่อนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นแถวแรกนะครับนี้มาขึ้นแถวที่สองเนี่ยแถวที่สองครับ อ่ะก็จะ อ่านี่ก็ทุเรียนนะที่เคยให้ดูบ่อยๆนะฮะที่เคยให้ดูอันนี้ต้นเดียวที่ต้นเดียวครับทุเรียนต้นที่ต้นเดียวที่ปลูกที่ปลูกไว้นะครับธรรมดาหนอนกินพรุนหมดแล้วครับ อ่า อ่าอันนี้อันนี้ มาทีละต้นทีละต้นนะครับไล่มาอ่ะตัวนั้นนี่อ่า เอ่อทุกก็ทุเรียนนะครับอ่าทุเรียนนะครับอ่าที่ปลูกใหม่อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนละนะประมาณหนึ่งเดือนละ อ่า ครับ เราก็จะจะเริ่มเก็บข้อมูลนะครับ อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ต้นนี้ต้นนี้น้ำดีครับ แต่มันอยู่ ร่ม อยู่ร่มนะครับ นี่ฮะ ก็ก็โอเคจะให้ดูผ่านๆนะครับดูผ่านๆไปนะหมายถึงว่าอันนี้แถวที่สามแล้วเราเราเก็บข้อมูลหมดนะครับเพื่อให้เห็นผลชัดเจนในเรื่องการใช้หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง เมื่อเราดูแลแบบนี้ ต้นนี้ก็ธรรมดาก็ตายแล้วนะครับต้นที่ฟื้นแล้ว หลายต้นที่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วครับพอช่วงนี้มาเริ่มมีเวลานะครับผมมาสองรอบแล้วก็ได้มาเอาหญ้าออกมั่งแล้วก็ ช่วยมันบ้างนะครับ จริงๆมันรุ่นเดียวกันหมดแล้วจริงๆมันต้องโตเท่ากันหมดแต่เนื่องจากเราไม่สามารถดูแลทันได้นะครับเพราะว่า คนเดียวทั้งมีแต่จอบเลยครับแล้วหญ้ามันโอ้โหยิ่งมีให้ก็ด้วยหญ้ามันยิ่ง เรียกว่าอึกกระทึกนะครับนะพันแข้งพันขาพันคอบางคนบางต้นดูไม่ทันก็คอหักไปก็มีนะครับ อ่าครับ อืมอย่างต้นนี้ ทับติดดินเลยครับแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วครับอ่าฟื้นแล้วนะครับ อ่า ต้นนี้ก็ แย่ๆอ่า อ่าตอนนี้อยู่ในร่มเลยครับอร่อยไหมอ่าสังเกตนะคอพับไปเลยนะครับเพราะมันไม่ได้แดดเลยครับอ่าแต่มันยังอยู่ได้มันยังแข็งแรงครับอ่า อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ให้ดูอ่ะมีทุเรียนสี่ห้าต้นที่ที่ปลูกแล้วประมาณหนึ่งเดือน ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
จารย์ขอถามแหน่
เมื่อเช้านี้
ใส่นาข้าวได้บ่ ปุ๋ยนะ
อ๋อ นาข้าวเนี่ย เมื่อวานก็ วานวานซื้อให้ให้ดูเพื่อนี่เลยครับ เพิ่งไป ฉีดพ่นนะครับตรงนี้หกไร่นะครับพูดนาข้าว ตรงนี้หกไร่นะครับ ใช้ไป แปดช้อนนะครับแปดช้อนปูนปูนนะผสมน้ำ ประมาณร้อย ร้อยลิตรประมาณร้อยลิตรนะฉีดในพื้นที่หกไร่เนี่ยพอดีเลย อ่าหกช้อนหกช้อนปูนปูน เออแปดช้อนแปดช้อนนะครับ ครับนาข้าว จริงๆตอนนี้ใช้กับนาข้าวเนี่ยสองแปลงอีกแปลงหนึ่งสองไร่ที่ผมไปฉีดพ่นเองอันนี้อันนี้เจ้าของเขามีที่ฉีดพ่นเขาเขาฉีดเองครับผมเพียงไปช่วยนะครับ อ่าอันนี้เรื่องของของนาข้าวนะครับ นะ ส่วนส่วนเรื่องปาล์มก็เหมือนกันนะครับ
ขอถามทีแรกอาจารย์ใส่ประมาณต้นข้าวใหญ่เท่าใด
ครับ
ใส่ประมาณต้นข้าวคือเราเริ่มดำบ่หรือว่าเริ่มมันเป็นต้นข้าวไป
อ๋อ เอ่อถ้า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 ใช้จริงๆถ้าให้ดีนะครับเอ่อถ้าสามารถเริ่มต้นได้ก็คือเตรียมดินเหมือนกับอย่างอื่นหมายถึงตอนตอนไถอะตอนไถที่จะก่อนหว่านนะ เอ่อระหว่างไถเนี่ยเอ่อฝากรถไถก็ได้ให้เอ่อที่จะฉีดพ่นใช่ไหมถ้าถ้าสามารถทำได้นะ เอ่อหรือเราจะทำไงที่ที่จะหรือจะไปวิดวิดเหมือนที่ผมทำนะฮะใส่กระป๋องถ้ามันไม่เยอะนะครับ วิดวิดเรื่องอะไรก็ได้เตรียมดินก่อนได้ดีแต่ถ้าเตรียมดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปตามระยะที่ชาวนาก็ทำกันทั่วไปก็ประมาณยี่สิบวันไม่เกินหนึ่งเดือนและ เริ่มหว่านไปแล้วไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับประมาณ ยี่สิบวัน ถึงหนึ่งเดือนช่วงนั้นแหละที่เขาใส่ยูเรียครั้งแรกกันเนี่ย เราไม่ต้องใส่ยูเรียก็ได้นะครับหรือลดยูเรียไปสักครึ่งหนึ่งถ้ายังอยากจะใส่นะครับให้ลดปุ๋ยสักครึ่งหนึ่ง แล้วต่อไปก็ก็ก็พ่นตามระยะเหมือนที่เราให้ปุ๋ยนั่นแหละครับพ่นตามระยะที่เราให้ปุ๋ยส่วนแปลงที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เขาใช้ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วนะครับใช้ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วก็เป็นสูตรยูเรียนั่นแหละก็เป็นศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์สองตัวแล้วก็มีเลขหนึ่งตัวนะก็เป็นยูเรียนะครับ แล้วก็ ข้าวก็เดือน เข้าเข้าเดือนที่สองนะครับเข้าเดือนที่สองเดือนแรกเขาใช้ใช้ยูเรียไปละนะอันนั้นเข้าเข้าเดือนที่สองเกือบสองเดือน นะ ก็ก็ฉีดพ่น ด้วยไฮของเราแล้วเดี๋ยวอีกสิบห้าวัน จะฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้าวันก็จะฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็น่าจะได้สักสองครั้งนะครับถ้าสามครั้งได้ยิ่งดีครับท่านก็ไปคำนวณว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วก็ไปดูกับผลผลิตถ้าถ้ามันได้ผลผลิตเท่ากัน นะลงทุนเท่ากันก็ใช้ให้ดีกว่า เพราะว่าปลอดภัยไร้พิษทั้งตัวเองและผู้อื่นได้บุญไม่ติดไม่บาปด้วยนะครับให้ดูตรงนั้นนะครับ ไอ้เม็ด พอพอเข้าใจไหมครับ
ใจอาจารย์ขอบใจ
อ่า
ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอโทษ ขออนุญาตนิดนึงค่ะท่านอาจารย์วิสุทธ์ค่ะ ไอการฉีดน้ำฉีดพ่นทางใบหรือว่าฉีดลงพื้นค่ะ
ครับเชิญครับ อ๋อฉีดฉีดทางใบครับฉีดทางใบครับ ลงพื้นหมายถึงว่าก่อนก่อนหว่านนะเตรียมดิน แต่ว่าต้นพืชผักธรรมดานี่ก็พ่นธรรมดาไม่ต้องไปไม่ต้องไปเน้นโคนอะไรมันยกเว้นต้นไม้ใหญ่ครับฉีดรอบโคนครับไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นอ่ะที่เอ่อพวกยืนต้นรอบโคนนะครับ
ค่ะอย่าง พอดีมีส่วน
เช่นปาล์มเนี่ย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ หมายถึงปาล์มนะคะ
อ่าถ้าปาล์มนี่ต้องพ่นรอบโคนครับพ่นรอบโคนนะครับอ่าพ่นรอบโคนด้วยนะครับ อ่านี่ฮะนี่ฮะอ่า พ่นรอบโคนด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ปาล์มไม่ใช่ด้านค่ะ
อืม อ่าอันนี้บางบังเอิญ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นผักผักในแปลงอะค่ะ เช่นแบบ
ครับ
ผักผักกาดผักอะไรที่ในแปลงอะค่ะเราใส่บัวแล้วก็ใส่ สารอินทรีย์สักช้อนหรือสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนี่เราราดเลยได้ปะ
อ๋อจะผักอีกช้อนเดียวก็พอครับอ่า
อ๋อ
ช้อนเดียวก็พอช้อนปูนก็พอแล้วครับไม่ต้องถึงกับสองช้อนแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะช้อนเดียวพอค่ะ
เอ่อเหมือนที่เหมือนที่ผมใช้ที่นครน่ะทั้งพริกทั้งเอ่อผักต่างๆใช้งานช้อนหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ เพิ่งเพิ่งเอามาลองมาใช้เพิ่งสั่งมาเมื่อวันก่อนก็ว่า
เออ
ปลูกผักโขมผักโขมผักกาดอะไรเล็กๆผักบุ้งอะไรอย่างนี้ค่ะเอาไว้ไปขายตอนเช้าไว้เอาไว้ทาน
อืม
ก็ว่าเออจะยังไงดีเอาช้อนเดียวพอนะคะอาจารย์
ช้อนเดียวพอครับช้อนเดียวพอแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าสักเจ็ดวันนะครับประมาณประมาณสักเจ็ดวันเพราะว่าเพื่อป้องกันหนอนแมลงด้วยนะครับเอ่
ค่ะขอบพระคุณมาก โอเค
อสักสักเจ็ดวันนะฮะ
เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งนะคะอาจารย์
อ่าอ่า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ท่านใดมีอะไรจะ พูดคุยด้วยส่วนรายละเอียดว่ามันประกอบด้วยอะไรเนี่ยจริงๆคือมันมีธาตุอาหารเสริมอาหารรองครบถ้วนแต่ตัวหลักของมันก็คือฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกก็คือซากพืชซากสัตว์ ที่ทับถมเรียกว่าเน่าเปื่อย แต่ถ้าอายุไม่นานก็เรียกว่าฮิวมัสแต่พอมันร้อยปีพันปีที่มันพลิกฟื้นจนกระทั่งทะเลเป็น เรียกว่าทะเลเป็นภูเขาภูเขาเป็นทะเลพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนพื้นที่อย่างเงี้ยก็เรียก